คำถามข้อนี้ครับน้องเจมส์เคยตื่นไปโรงเรียนสายไหมครับ
ไม่เคยครับแล้วคุณทอมอะครับ
ไม่เคยเลย เคยครับผมเคยตื่นสายบ่อยด้วยเวลาตื่นสายทีนึงโอ้โหแบบลนมากลนลานมากต้องรีบตื่นรีบเก็บที่นอนอาบน้ำกินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียนครับอาการรีบร้อนลุกลนแบบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าอะไรระหว่าง
อ้าว
ตะลีตะลาน
ตาลีตาลานหรือตาลีตาลานครับ
อ้าวสิบห้าวินาทีจับเวลา เออ
ตาลีตา
เอออะไรดีอะไรดี
โอ้ยเจ๊เขาก็
ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับจะตอบว่า
ข้อสองค่ะ
ตาข้อสองค่ะ
ข้อสองตาลีตาลานเออทำไมถึงตอบตาลีตาลานครับ
ตา
เหมือน
ตาลาย
ตาตาเหลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตาลีตาเหลือกเป็นยังไงอาการตาเหลือกเป็นยังไงอาการตาเหลือกเป็นยังไง เดี๋ยวนะก่อนจะไปตาเหลือกลองลืมตาก่อนเออแต่ตอบตาลีตาลานเพราะคิดว่าน่าจะเหมือนตาลีตาเหลือกดูมีการเทียบเคียงเออและทีมกอไก่แล้วครับ
ข้อสองครับ ข้อสอง
ข้อสองตาลีตาลานเหมือนกันทำไมถึงตอบตาลีตาลานครับ
เพราะว่าตอนเราคือตื่นขึ้นมาครับ มันเหมือนตาเราจะหลับอะครับ
อ๋อตื่นขึ้นมาแล้วตาจะหลับเออก็เลยน่าจะเป็นตาลีตาลานอ้าวข้อนี้ทีมฮอนกฮูกตอบมาว่าอาการรีบร้อนลนลานคือคำว่าตาลีตาลานคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด
อะครับ
เด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด อ่าและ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 คำตอบคือ
ไม่เด็ดขาด
โอ้ไม่เด็ดนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับคือตะลีตะลานนั่นเองนะครับหมายถึงอาการรีบร้อนลุกลนทีมฮอนกฮูกเลือกหมายเลขหนึ่งไว้ตอบผิดดังนั้นคะแนนตกเป็นของทีม